If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องแอดทุกคนด้วยนะครับ ฝากทุกคนติดตามทางเพจกลุ่มแล้วก็ Facebook นะครับ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ยังไงฝากทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรานะครับ แอดยูฟ่าวันโกถ้าคุณคือคอกีฬานะครับ เราคือครอบครัวเดียวกัน สนใจแอดไลน์แอดยูฟ่าวันโกหรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ข่าวเย็นนี้นะครับ เปอร์ตีกลางชื่อสองมิดฟิลด์ที่ปืนใหญ่นะครับ ควรดึงเล่นคู่กับดิแคนไรซีซั่นหน้านะครับ เอมานูเอล เปอร์ตีนะครับ เชื่อมั่นว่าถึงเวลาแล้วนะครับ ที่ดิแคนไรควรจะย้ายออกจากเวสต์แฮม โดยมีปืนใหญ่นะครับจากฝูงพรีเมียร์ลีกเป็นจุดหมายต่อไป และเขาก็มองว่าหนึ่งในสองแข้งของไบรตันนะครับ อย่างอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ แล้วก็มอยเซส ไกเซโดนะครับ คือนักเตะที่สามารถเล่นร่วมกับดาวเตะขุนค้อนนะครับที่เอมิเรตสเตเดียมได้อย่างไร้ปัญหานะครับ ตามรายงานจากเมโทรครับ เดอะกันเนอร์นะครับถือเป็นตัวเต็งที่จะคว้าแข้งทีมชาติอังกฤษมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ครับ หลังจากที่นักเตะปฏิเสธจะต่อสัญญาใหม่กับต้นสังกัดนะครับ ทำให้คาดว่าหลังจบซีซั่นนี้เดวิดมอยจะตั้งค่าตัวในการย้ายทีมเอาไว้สูงถึง แปดสิบ ล้านปอนด์ครับ อย่างไรก็ตามนะครับ เปอร์ตีตำนานกองกลางของปืนใหญ่ก็เชื่อว่าไรจะไปได้ดีกับทีมเก่าของตนและยังแนะนำให้มิเกลอาร์เตต้านะครับหานักเตะเข้ามาจับคู่กับแข้งรายนี้โดยมองไปที่สองคู่หูจากไบรตันนะครับ อย่างแม็กอลิสเตอร์แล้วก็ไกเซโดนะครับ ซึ่งเคยเกือบย้ายมายังถิ่นเอมิเรตสเตเดียมเมื่อหน้าหนาวที่ผ่านมาครับ ผมเป็นแฟนพันธุ์แท้ของดิแคนไรท์มันถึงเวลาแล้วที่เขาต้องย้ายออกจากเวสต์แฮมและลงเล่นในระดับที่สูงขึ้นกว่าเดิมเพื่อดึงศักยภาพของตัวเองออกมา เขาจำเป็นต้องลงเล่นในรายการใหญ่ๆทุกๆซีซั่น ถ้าต้องการที่จะพัฒนาฝีเท้าและก็ยกระดับไปอีกขั้น ผมคิดว่าเขาจะหยุดพัฒนากับเวสต์แฮม เพราะที่นั่นไม่ได้มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะแก่การปรับตัวแล้วก็พัฒนาตัวเองเท่าไหร่ และผมก็ยังเป็นแฟนพันธุ์แท้ของแม็กอลิสเตอร์แล้วก็ไกเซโดจากไบรตันด้วย ตั้งแต่ที่ครั้งแรกที่ได้เห็นพวกเขาลงสนาม แต่ผมคิดว่าปืนใหญ่จะไม่ซื้อทั้งสองคนพร้อมกันหรอก แต่ทั้งคู่ถือว่าเหมาะที่จะเล่นกับดิแคนไรท์ได้เป็นอย่างดี การย้ายทีมในครั้งนี้คงไม่มีผลกระทบอะไรกับไรมากนัก เพราะโดยลักษณะทางกายภาพแล้ว เขามีบ้านอยู่ที่ลอนดอนกับเวสต์แฮม ดังนั้นมันจึงไม่ได้มีผลอะไรมาก แต่ด้วยความเคารพต่อเวสต์แฮมถึงเวลาที่ไรต้องย้ายทีมแล้ว ตำนานของปืนใหญ่กล่าว ข่าวต่อมานะครับ แฟนปืนได้ทีนะครับข่มเชลซีเทียบผลงานตอสซาโมดิกแล้วก็กักโปนะครับ เมื่อเปรียบเทียบผลงานในพรีเมียร์ลีกของเลอันโดรตอสซาโมดิกแล้วก็กักโปนะครับ หลังทั้งสามคนย้ายสังกัดในหน้าหนาว ขณะที่แฟนบอลก็ชูดาวเตะของปืนใหญ่นะครับ คุ้มสุดแล้วก็ใช้งานได้เลยครับ เลอันโดรตอสซานะครับปีกคนใหม่ของปืนใหญ่ได้รับคำชมอย่างมาก ว่าเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมในช่วงเปิดตลาดนักเตะหน้าหนาวนะครับ เดือนมกราคมที่ผ่านมา หลังปืนใหญ่ดึงมาจากไบรตันด้วยค่าตัว ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์ ประมาณ หนึ่งพั พันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ล้านบาทครับ เดิมทีนะครับ ปืนใหญ่ก็ตั้งใจดึงมูดิกนะครับ ปีกทีมชาติยูเครนมาเสริมทัพ แต่โดนเชลซีปัดหน้าคว้าไปเข้าถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ด้วยค่าตัว แปดสิบแปด ล้านปอนด์ครับ ประมาณ สามพันหกร้อยเก้าสิบหก ล้านบาท นอกจากตอซาแล้วก็มูดิกแล้วนะครับ ยังมีปีกซูเปอร์สตาร์อีกรายที่ย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกนะครับ ก็คือโคดี้กักโปดาวเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์ ที่เล่นให้กับลิเวอร์พูลนะครับ ด้วยค่าตัว สี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์ ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาท หากเทียบผลงานของทั้งสามคนนะครับ กับทีมใหญ่ในลีกเป็นดังนี้นะครับ ตอซานะครับ ลงเล่น เจ็ด กักโป เจ็ด มูดิก เจ็ด นะครับ ประตูตอซานะครับ หนึ่ง กักโป สอง มูดิก ศูนย์ นะครับ แอสซิสต์นะครับ ตอซา สอง กักโป ศูนย์ มูดิก ศูนย์ นะครับ สร้างโอกาสนะครับ ตอซา ห้า กักโป ห้า มูดิก ศูนย์ นะครับ เลี้ยงผ่านสำเร็จนะครับ ตอซา แปด กักโป ห้า มูดิก สอง นะครับ ผ่านบอลแม่นยำนะครับ ตอซา แปดสิบสามจุดสาม นะครับ กักโป เจ็ดสิบสามจุดหก มูดิก เจ็ดสิบเก้าจุดศูนย์ นะครับ ขณะที่แฟนบอลในโลกออนไลน์พากันแสดงความคิดเห็นหลังเห็นสถิติของทั้งสามคน โดยรายหนึ่งนะครับบอกว่าตอซาเป็นการเซ็นสัญญาที่ดีที่สุดในเดือนมกราคมนะครับ ส่วนแฟนบอลอีกรายก็ให้ความเห็นว่าตอซาเป็นการเซ็นสัญญาที่ดีสุด เมื่อเทียบแบบปอนด์ต่อปอนด์นะครับ ราคาค่อนข้างถูก ผ่านการพิสูจน์มาแล้ว แล้วก็เล่นได้ทั้งปีกกองหน้าแล้วก็ใช้งานได้จริงครับ ข่าวต่อมานะครับ สถานการณ์เปลี่ยนเนวิลนะครับ เริ่มหวั่นทายผิดปืนใหญ่ไม่มีทางได้แชมป์ลีกครับ ตำนานแบ็กปีศาจแดงนะครับ เริ่มหวั่นว่าเขาจะทำนายผิด เรื่องทัพปืนใหญ่ไม่สามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก แกรี่เนวิลนะครับ อดีตแบ็กขวาของแมนยูยอมรับว่าเขาก็เริ่มหวั่นว่าจะทำนายผิดนะครับ เรื่องที่ปืนใหญ่ไม่สามารถเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ ทัพปืนใหญ่นะครับ กลับมาเร่งเก็บชัยชนะต่อเนื่องอีกครั้ง โดยพวกเขาก็รั้งจ่าฝูงของลีกมีคะแนนนำหน้าแมนซิตี้นะครับ แชมป์เก่า ห้า คะแนน หลังผ่าน ยี่สิบห้า เกมนะครับ ก่อนหน้านี้เนวิลได้ทำนายช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับ ว่าปืนใหญ่ไม่มีศักยภาพเพียงพอที่จะคว้าแชมป์ลีกในซีซั่นนี้นะครับ ทว่าหลังผ่านครึ่งทางของซีซั่นเนวิลนะครับ เริ่มมีความคิดที่เปลี่ยนไปครับ ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรานะครับ แอดยูฟ่าวันโก ถ้าคุณคือคอกีฬานะครับ เราคือครอบครัวเดียวกัน สนใจ แอดไลน์ แอดยูฟ่าวันโก หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ยังมีเวลาเหลืออีกมากในเกมลีกซีซั่นนี้ เนวิลเผยกับ Sky Sport ผมคิดว่าปืนใหญ่อยู่ในช่วงที่ยอดเยี่ยม ห้าถึงหก เกมต่อไปดูเป็นใจสำหรับพวกเขา พวกเขาตั้งหลักได้ดีในการลุ้นแชมป์ จะมีทีมที่ปืนใหญ่ในฟอร์มที่จะดีที่จะเอาชนะได้ แต่บางเกมถ้าคุณไม่เป๊ะ อย่างเช่นเกมเยือนฟูแล่มด้วยแนวทางที่พวกเขาเล่นจะสร้างปัญหาได้ นอกจากฟอร์มแล้วก็โปรแกรมที่ได้เปรียบของปืนใหญ่ ทางเนวิลชี้ว่าแมนซิตี้ยังคงมีปัญหาในทีมที่ต้องจัดการนะครับ โดยเฉพาะเรื่องแบ็กซ้ายที่จะทำให้ผลงานของทีมแกว่งต่อเนื่อง ผมมองว่าปืนใหญ่จะทำผลงานได้ดีในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ข้างหน้า มันจะเหลือ หกถึงแปด เกมสุดท้าย แต่ถ้าซิตี้ยังคงไล่ตามทัน ผมคาดเดาว่าซิตี้จะแซงพวกเขาไปได้ แต่ในเวลานี้ผมมีความมั่นใจที่น้อยลงกับคำทำนายของผมเมื่อ สี่ถึงห้า สัปดาห์ก่อน ตอนนี้ผมคิดว่าทางซิตี้เริ่มกลับมาเข้าที่เข้าทาง ทางซิตี้ไม่ได้จัดการปัญหาเรื่องแบ็กซ้าย ซิตี้ยังคงปรับโน่นปรับนี่ จับนักเตะโยกไปโยกมาและเรื่องระบบเบรนาโดเล่นแบ็กซ้าย สิบ นาทีสุดท้ายในเกมกับ นอตติงแฮม ฟอเรสต์ อะไรแบบนี้ทำให้คิดว่าคุณมีโอกาสเล่นงานพวกเขาได้ และทางทีมปืนใหญ่สมควรขึ้นไปอยู่ตรงนั้น พวกเขาคือทีมที่ดีที่สุดในฤดูกาลจนถึงตอนนี้ข่าวต่อมานะครับ อาร์เตต้านะครับก็เผยเหตุผลถอดจอร์จินโญ่นะครับพักครึ่งนะครับ มิเกล อาร์เตต้านะครับเฮดโค้ชของปืนใหญ่เผยสาเหตุที่เปลี่ยนตัวจอร์จินโญ่นะครับออกจากสนามในช่วงพักครึ่งของเกมที่ชนะเอเวอร์ตัน สี่ต่อศูนย์ นะครับเมื่อวันพุธที่ผ่านมา จอร์จินโญ่นะครับถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามก่อนเริ่มต้นครึ่งหลัง โดยอาร์เตต้าก็ส่งโทมัสปาเตกองกลางทีมชาติกาน่านะครับที่เพิ่งฟิตสมบูรณ์กลับมาลงสนามแทนในขณะที่ทีมปืนใหญ่นะครับมีสกอร์นำอยู่ สองต่อศูนย์ จากประตูของบูคาโยซาก้าแล้วก็กาเบรียลมาร์ติเนลลี่นะครับ อาร์เตต้านะครับชี้แจงสาเหตุที่เปลี่ยนตัวจอร์จินโญ่ออกจากสนามในช่วงพักครึ่ง ว่าเป็นเพราะกองกลางทีมชาติอิตาลีนะครับรู้สึกไม่ค่อยดีในวันนี้ ซึ่งไม่มีความชัดเจนนะครับว่าเป็นเรื่องของอาการป่วยหรืออาการบาดเจ็บเล็กน้อยครับสำหรับกองกลางวัย สามสิบเอ็ด ปีย้ายจากเชลซีมาร่วมทีมปืนใหญ่ในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายเดือนมกราคมที่ผ่านมาครับ ค่าตัวราว สิบสอง ล้านปอนด์ สัญญามีระยะเวลา หนึ่ง ปีครึ่ง หรือจนจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ และมีเงื่อนไขต่ออายุสัญญาเพิ่มเติมอีก หนึ่ง ปีด้วยกันครับ ข่าวต่อมานะครับ เป็นบทสัมภาษณ์ของมิเกล อาร์เตต้านะครับ หลังเกมชนะทอฟฟี่ สี่ต่อศูนย์ ครับ มิเกล อาร์เตต้านะครับ ผู้จัดการทีมของปืนใหญ่ให้สัมภาษณ์หลังเกมเปิดบ้านเอาชนะเอเวอร์ตันนะครับ สี่ต่อศูนย์ ในเกมพรีเมียร์ลีกนัดตกค้างเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาครับ คำถามแรกนะครับ ฟอร์มการเล่นของลูกทีม อาร์เตต้าตอบว่าผมมีความสุขจริงๆ มันเป็นเกมที่เรามีในมือและต้องเจอกับคู่แข่งที่เราทราบดีว่าจะทำให้ชีวิตเรายากลำบากและเราก็คาดหวังแบบนั้นที่กูดิสันพาร์ค เราเริ่มต้นเกมด้วยความน่าผิดหวังอยู่บ้าง และยังไม่เข้าใจถึงสิ่งที่เราต้องทำ ปล่อยให้พวกเขาได้มีจังหวะโต้กลับเร็ว แต่หลังจาก ยี่สิบห้า นาที ผมคิดว่าเราเริ่มทำได้ดีขึ้น และจังหวะเวลาที่มาได้สองประตูเป็นกุญแจสำคัญ เราต้องการช่วงเวลามหัศจรรย์และอเล็กกับบุคโยก็สร้างมันขึ้นมา จากนั้นผมคิดว่าทีมเติบโตขึ้นมาโดยเฉพาะกับโทมัสปาเต เพราะว่าจอร์จินโญ่รู้สึกไม่ค่อยสบายในวันนี้ เมื่อเขาลงมาทำให้ทีมมีความมั่นคง และผมคิดว่าครึ่งหลังโดดเด่นมากๆ คำถามต่อมานะครับ ความยืดหยุ่นและก็ความแข็งแกร่งด้านจิตใจที่ทีมของเขาแสดงให้เห็น อาร์เตต้านะครับตอบว่าเมื่อคุณมองไปที่พวกเขาในทุกวัน คุณเพียงรู้สึกว่าพวกเขาต้องการมันมากแค่ไหน พวกเขาต้องการสร้างในสิ่งที่เราร้องขอกับพวกเขามากแค่ไหน ผมไม่มีข้อสงสัยเลยว่าพวกเขาจะพลิกสถานการณ์พลิกฟอร์มแล้วก็สร้างการแข่งขันกลับมาได้ ผมพอใจมากๆกับทีมในตอนนี้ คำถามต่อมานะครับ ความเข้าใจระหว่างมาร์ติเนลลี่แล้วก็ทรอสซาร์นะครับ อาร์เตต้าตอบว่าผมคิดว่าความสัมพันธ์ถูกสร้างขึ้นในทีม และเคมีเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ เมื่อคุณเห็นเขาเล่นกับฟาบิโอด้วยกันมากขึ้น คุณได้เห็นถึงเคมีที่เข้ากันมากขึ้น เพราะพวกเขาสนิทกันมาก พวกเขามีวิธีที่จะเข้าใจซึ่งกันและกัน และเขากำลังสร้างสิ่งนั้นกับเลอันโดด้วยเช่นกัน และเขามีความรู้สึกอิสระมากขึ้นในบางพื้นที่ และตอนนี้ความมั่นใจของเขากลับมาสูงอีกครั้ง เขายิงประตูได้ แอสซิสต์ได้ และความรู้สึกที่ดี คำถามต่อมานะครับ มาร์ติเนลลี่กับวิเอร่ามีโอกาสที่จะเล่นด้วยกันมากขึ้นหรือไม่ อาร์เตต้าตอบว่าแน่นอน คำถามต่อมานะครับ เอ็นเคเทียเจ็บหลังจบเกม อาร์เตต้าตอบว่าหวังว่าเขาจะสบายดี แต่เขาฝืนเล่นทั้งที่เจ็บอยู่นิดหน่อย ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรานะครับ แอดยูฟ่าวันโก ถ้าคุณคือคอกีฬานะครับ เราคือครอบครัวเดียวกัน สนใจแอดไลน์ แอดยูฟ่าวันโก หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ